มันมาบอกเลขจักอันนี้ มื้อน่ะบอกเลขน้องมะนาวเด้อ พอให้เพิ่นได้เงินดินสงกรานต์นี่
ซื้อบ่จ้ะน้องมะนาว
มื้อวันที่
อ่าเราบ่ได้ซื้อ
น้องมะนาวมื้อวันที่หนึ่ง อีกสิบปลายมื้อก็สงกรานต์อุ้ยไปหาเงินมาใช้มาลิ้นบัดนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเบิร์สุหมองสุพรกายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็มาหาน้องมะนาวอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าเนาะกับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ทางน้องมะนาวเพิ่นก็ คงจะบ่ได้ไปไร่ไปนาเนาะก็เพิ่นไปร่วมเนาะไปโบสถ์พี่น้องฟ้าต้นมะพริก อยู่ปลายฟ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ไป <laughs> ปลายบ่อนั้น ไดน้ำเพิ่นเนาะ ป๊าดกกปักใหญ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี หักแพงเด้อ
สบายดีน้องมะนาว มาแต่ไสเจ้าคือว่าเห็นลงไปลงมามื้อนี้
มาแต่ดินเทือนเลยไหวนอกผม
คือเห็นขี่รถน้ำสาวทองบ่อืมบ่ตอนแรกที่ว่าเจ้ามาแต่รวม แล้วคือเห็นลงใต้แล้วบัดน้อยหนึงบัดเห็นขี่รถกับสาวทองข่อยเลยงงเลย
สบายดี
เสินเหนือเสินใต้อยู่
ยังมาจะหาวรถอันนี้
เสินเหนือเสินใต้มันยากอันนี้วะ
เออ มีกับไข่มาก็ค่อย ไว้ตัวขาค่อยได้
หาแห่งน้อยดิ
พ่อเขาได้นี่นะ
หอห้า
อ่า
มีเวียดหอหกไปหอสี่
อืม
ราคาสูสีกัน
ต้มมีใส่ไข่
อืม
ใส่ผักบุ้งมีบ่ผักบุ้ง
ผม
หรือว่าบ่ได้ใส่หมอกบ่ก็ได้หาเนาะน้องมะนาว
เอฟ ซี มาหาบ่
อืม
เอ้าคือเห็นเจ้าถ่ายรูปกับบ่าวจิตบ่
มาหาใครจ้ะ
มือได้สั่ง
อืม ไอ้ที่มาหามาหาเพิ่นอยู่
เออ
มาหามาจิตเพิ่น
วันนี้ให้พาเจ้าไปหา
บ่ให้ได้ไปดินเฮา
อืมอืม
นั่งเตียงก็จะลง
ไปเอาน้ำอ้อย น้ำอ้อยร้านน้ำอ้อยเพิ่นบิดถึงปั่นนะ
อืมอยู่ไสอะนะ
กินอยู่
ใส่ตะหยะแค่ใช่ปะ
หวาน
กันยังบ่เคยกินน้ำอ้อย
ใส่น้ำก้อนกิน
เออเห็นเห็นแต่เขาขายเห็นยังบ่เคยกินคำว่าแซ่บเลย
บ่เคยกินน้ำอ้อยสดจักเทื่อได้อะนะ
น้ำอ้อยเพิ่นบิดเอานะ
ย้านมันหวานเกินก็เลยบ่กล้าซื้อ
บ้านเฮานี่ขายนะ
บ่เพิ่นเอามาแจก มาแจกให้คนแถวนี้ลังไปกินที่แซว
อืม
มาแจก
เออ เจ้าก็ได้นะเพิ่นจักจอกอยู่แล้วว่า
อืม
สองจอก
อืม
อ่ากันสิกิน
แซ่บเนาะ
หวานแท้
เออ
เฮ้ยมันก็ชุดน้ำน้ำอ้อยเนี่ยว่ะ
หวานเกินเนาะน้ำอ้อย เอ้ามันยังหวานหิวข้าวบ่
มันหอยอยากขึ้นเรือ
บัดตัวนี้คือบ่ดื้อเพิ่นคือดื้อแท้พุ
ไม่ได้ไปนาบ่มื้อนี้
มันสิเกาะสงสร้างขาดได้บัดนี้ <laughs>
บ่ได้ไปไปเช้านี้ไปแล้วก็เข้ามา
ปลูกเบิดเรียบร้อยแล้วบ่ผักนะ
ปลูกไว้แล้ว
ผักบุ้งเลย
อืม
อันนะ
หมงยังบ่ได้บ้าน
อ่า
บ่อยู่บ้านของหมง อยู่บ้านเมืองใด
อืม
วังสากอกบ่เนาะ
เออแม่นแม่นแม่นเหมาะเด้บ่นั่นก็
แม่นบ่คือดินแดงแท้
อ่ะมันกว้าง บ่ยากขุดดินให้นาหิวใส่คุมาพอดีเป็นนานเฮาเฮาให้วงไว้เอาดินให้นามา
อ่าพอได้ใส่ต้มผักอันลวกกินจ้ำแจ่วก็แล้วย้อนได้
สักคุก็ได้ แม่น
อืม
กินบำรุงสายตาดีขนาดผักบุ้ง เอ้ามาเพิ่นนี่
เฮ้
เบิ่งแหน่มันเจ้าสิขึ้นได้บ่นี่ เบิ่งแหน่คันใดกับโตเจ้ามันห่างกันเป็นศอกเป็นวา
แต่ห้องเองเองแค่นี้เนาะ
มาอยากขึ้นเฮือนป๊าดโธ่
เป็นจะได้งัวนะ
ว่าละ เก่า
เอ้าคือมันทนแต่จังว่าเพิ่นให้เจ้ารักษาไว้จักเอายาไว้
หรือว่าเพิ่นให้โอกาสปัวจักบ่
สิได้เพิ่นฝึกกว่า
บ่ติง
คันว่าตายคือตายยากตายช้าแท้คันงัวคนอื่นคือว่ามื้อเดียวตาย
อืม คือว่ามีในเฮ็ดคือเบจะเว้าบ่ ว่าพี่เฮ็ดคือเบจะว่าอันบ่ได้ครอบได้บอกหยังบ่มีไปหาเงินบ่
อยู่คนละเฮือนแล้วก็เนาะ อืม
ไปนอนเว้นบ่มื้อ อืม
คือว่าเลิกโบสถ์แล้วเขาท่าเจ้ากินข้าวเปียกบ่เห็นเจ้าว่าซั่นคือบ่ท่ากิน
บ่ถ่ายคลิป
ไข่แตกเลย
เอ้าสร้างบ่อยากแท้ บัดน้องสาวบ่ท่ากิน
ใจเด้อ
มาอยากกินไข่อะอ่าเธอ
เป็นหยังเออหมากับไข่มันกับแมวมัน
<laughs> จักว่ามันอยากกินไข่จักมันจะอยากขึ้นมานี่
ขับไป
มีผักบุ้งต้มใส่คักอยู่แล้วเนาะผสมกัน
อืม
เอาไข่ลงไปเลย กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
มื้อนี้
กินอยู่โบสถ์บ่
มากินอยู่เพื่อนต้มไข่
อืมไข่กับไข่เจอไข่แล้วบัดนี้ เปิดเบื่อแล้วบ่ไข่น่ะ
ของฟรียังบ่ถ้ากินอยู่
บ่บ่เปิด
มีเด้อซะ
มียังบ่ได้กินแต่หึงนะ
เอาเวียนว่าเปิดแล้วซั่นดอก
บ่ได้กินแต่หึง
ว่ามันหยังก็เปิดมันหยังก็เปิดจักสิซื้อหยังมาให้เอ่ยกะ มีก็ว่าบ่อยากว่าซั่นไข่ก็ว่าจนเปิดแล้วก็โอ้ยเอาหยังน้อไปให้น้องมะนาว
บ่แม่นเปิดเรากินเรื่อยเราก็อยากเปลี่ยนแนวอื่น
อืม
อืม อ่ะมาเพิ่นก็หิวข้าวบ่หรือว่าจั่งใดเกลือข้าวอยู่บ่นี่
เออเช้า
มื้อนี้ยังมีไผมาหาบ่ หึ
มื้อนี้
อืม
บ่
ตารางสะอาดเนาะหลังจากที่ได้เตียงได้ไม้กวาดนี่
อืม
ว้าแปลนเป็นตาอยู่แต่เช้าแล้วบัดนี้แต่ก่อนนี่จักมันยังมะยุมะยะ นี่คันเอาไปปกนี่ซับสิขายผัก
ไม่มันยังบัดนี้หามงามหามเงยอยู่แท้
คนหลาย
<laughs>
พาดข้างหัวก็มีก็มะเขือคืนอีก คักแล้วบัดใส่ตำบักหุ่งเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งตำหมัก หมักเป็น
แม่นเลยสลายจักมื้อจะไปเอามากินเด้อป้าตา
แม่นหมักเป็นหมักเป็นนาทางเหนือใกล้ใกล้เฮือน ใกล้เฮือนสาวบัวศรีจักอยู่บ่ใกล้เฮือนสาวทองน่ะ
อืมมีบ่
มี จักอยู่หมักเป็นน่ะ
มันสุกกินแซ่บดอก
มีทั้งหมักสุกหมักดิบ
อืม
ไอ้อีไก่เฮือนอีนายอันขายหมักสาลีต้มได้เลยนั่นเฮือนสาวตาเฮือนเฮือนในเฮือนเบาโก้นั่น
อืม อืม
นั่นแหละ คันว่าสมมุติว่าเจ้าไปฮอดพุ่นแล้วเจ้าขอเด้อ หลายหลายหมักเป็นน่ะ
ตามกินเนาะ
แม่นเด้เฮือนเจ้าใส่มะเขือเขาทาแซ่บคือหยังใส่มะเขือหัวข่า เขือหลาย ยังคือเป็นซึมๆแท้มื้อนี้
จังนอน
เอ้าว่านอนเด้
ยังไม่นอน
กินว่าใส่ยานั่นนะ
นอนสลบนอนแล้วคือ
ยาที่แม่จะว่าว่าบ่ให้กินยันง่วงอันยันอยากนอนนะ
บ่ได้กิน
บ่ได้กินยานั่นก็ยังอยากนอนคือเก่า
เป็นหยังเนาะ
เป็นน้ำอ้วนบ่เนาะ
หรือว่าไขมันเนาะ
อ้วนนี่อยากนอนเด้ น้องเต้าฮู้อยู่บ่ว่าจะอ้วนซุมื้อนี้
มันบ่เอื้อมปานใด
หือ
บัดนี้เจ้าไปฮอดเรือนสาวกึมแล้วเจ้าเข้าไปโรงสีเจ้าลองติดน้ำหนักเบิ่งเด้อมันมีสิ่งลองย่างเข้าไปเหยียบเบิ่งเด้อ
ว้า
ว่าจักโล ขึ้นไปง่อยเบิ่งโลด
ฮะ <laughs> โอ้ย
มื้อ มื้ออื่นเพิ่นได้สิออกไปเบิ่งงัวอยู่นาบ่มื้ออื่นบ่
สิลมซะเนาะ
อืม
อืม คือว่าได้ยินยายเวยแม่แม่ใหญ่เวยว่าเจ้าไปขอผักมื้อเช้านี่ว่าซั่น
อืม
อืมเพิ่นให้หลายแนวอยู่บ่
เพลวผักเสริม
อืม
สีตู
คักแล้วผักแพรวปลูกไว้ใส่ลาบเทาเนาะ
อืม มันใช่อันชั่วเขียดชั่วหยัง
แม่นๆเขียดน้อยเนาะ
อืม
จักมื้อไปก้านเขียดไปบ่
ไป
แถวห้วยนาเจ้าหั้นแหละ เตรียมไว้เด้อสะ
ยังบ่ได้นะ
สะไว้เด้อหัวโคม
บริการแต่หึงนะ
ได้ต้มบัดหนึ่งก็เอานะ
เขียดยากนะ
เขียดน้อย
โอ้ยฝนตกไข่ <laughs> แต่กินบ่เนาะ
เขียดฝนตกใส่ยังไข่เนาะ
อืม
ไอ้ว่ามันแข็ง
คันการอึ่งบัดคันน้ำบ่ออกบ่ได้มีอึ่งเด้อคันการเขียดไข่แน่
<laughs>
เอ้าเนาะโอ้โหหิวข้าวบ่โดยจั่งใดหมาหน่อย
เอ้า
คันว่าคนก็สิดื้อกว่าหมู่นะตัวนี้ <laughs> ตู่คำเพิ่นมามื้อนี้มื้ออื่นเนาะเพิ่นมาวันจันทร์เนาะเพิ่นว่าแม่นบ่
อืม
อืมถ้าต้อนนำเพิ่นเด้อเพิ่นสิได้หยังจากปากซอง ไปบ้านเมียเพิ่น
คำว่าเห็นเพิ่นหิวมันว่าติดไม้ติดมือมาให้ถามโลดบ่
ใช้ของฝากจากปากซองสิ
อืม
แม่นหยังน้อประจำปากซองแนวแบบเด็ดๆแบบแซ่บๆขึ้นชื่อนี่
ช่างเป็นแท้นี่มานี่
เนาะ มันมาบอกเลขจักอันนี้ มื้อน่ะบอกเลขน้องมะนาวเด้อ พอให้เพิ่นได้เงินดินสงกรานต์นี่
ซื้อบ่จ้ะน้องมะนาว
มื้ออื่นวันที่
อ่าเราบ่ได้ซื้อ
น้องมะนาวมื้ออื่นวันที่หนึ่ง อีกสิบปลายมื้อก็สงกรานต์อู้ยไปหาเงินมาใช้มาลิ้นบัดนี้หาคันคันสิขายผักก็ผักก็ยังบ่ <laughs> บ่ติด
สิไปเล่นอยู่บ่ได้สงกรานต์
ปวกกัด
พวก
ผักนะผักหอมผักบัวน่ะปวกกัด
ไป
เอ้าคัน
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะ
ครับอันช่วยอันขี้ตามชื่อกะกลนขึ้นมาเป็นบ่มีรากเหียน
เหี้ยน
อืม
ปวกกิน
อืม สร้างว่าแท้ ต้องเอาปุ๋ยที่ดานโห้ยหวดเรือยาฆ่าเนาะ สงกรานต์ก็จ่อเข้ามาแล้วสิไปดินอยู่บ่
ไป
แต่เก่าไปดินไสซะแต่เก่าน่ะ ปีนี้ก็ซับสิ
พูดแล้วได้ยินเสียงเพลงทางไหนก็ไปแล้วแล้ว
แม่นซับสิตูดเนาะ
ทีนี้ทุกคำมาเป็นดินเพื่อนได้เหรอ
อืม
อืมส่วนเอื้อยนี่เด้อเอื้อยก็อยากไป
อืม
เอาไปเถอะมีผู้ชายเขกคนมาหลายบ่ยันเพิ่นเอาเพิ่นบ่ยันใบแก้มบ่
คือกัน
บ่ย้าน
เฮ้ยเพิ่นได้
สงกรานต์นี่เพิ่นปะแป้งได้สงกรานต์นี่
เออ เออ
เตรียมไว้แล้วบ่สุดไว้ดินน้ำสงกรานต์น่ะ
ยันบ่
บ่มี
สามมื้อสามคืนแน่เนาะ
แล้วตัวแรกมันหู้มาตัวนี้แบบจักเหี่ย
เอามาคนละบอนบ่เอามาแต่ไสแต่ไสคือตัวผู้ตัว
อืม
บ่
นี้บัด
มา
มันจักโต
ดื้อแท้
ย้อนตัวนี้สองตัว
มานะ มาขาวตัวนี้ดิค่ะ
บ่มี
เลี้ยงนำกันเนาะไปยังเป็นหมาเจ้าเบิดนี่
เหนียวไว้อยู่นี่ก็ห้องเงี้ยเอง
ตอนแรกเอาขึ้นนอนเทิงเฮือนบ่
มาเอาขึ้นเนี้ย
เบิดซองนะ
ตัวเดียว
เออเอาตัวนั้นก็บ่มีหมู่แล้วตัวนั้นน่ะ
มันห้องเลยค่ะบอกขึ้นมันห้องไปคืน
มันยามจะขึ้นเฮือนซะ
อืม
อืมทานคือบ่ขึ้นไว้เทิงเฮือนบ่เลยเบิดโลดยันคนรักนี่
เอาบ่
อืมเอาก็เอาเท่านั้นแหละซะเนาะคันอยากคันอยากรักก็
อืม มันหมุนนะ
แม่นของข่อยก็ม่วนคือกันปกตั้งเทิงมันซื่อๆขาดน้องเตี้ยแล้วนี่นะ
มันแนวนี้เด้ ถ้าทางเทิงนี่สิงามอืมทางกลางมันน่ะบ่ปานใด
เพิ่นฮุบเอาเบิดเลยขี้ข่วยมันเอาคักเอาแหน่เนาะเพิ่นเฮ็ดขายหัวติเพิ่นเอ้ามันคือดื้อแท้หมาตัวนี้
บุญมือบุญลงมาบ่
พาหันบ่ได้พาไปฉีดยาเด้
หึ
ไปมือบุญเพื่อนนั่นลงมาบ่
มื้อใดอะน่ะ
มามาอยู่สิมาโมเนี่ยเพิ่นไปเพอยู่
มื้อใดมื้อบุญน่ะ
เพื่อน มือเท่าไหร่
จากเลยว่าสิบบ่
สิบสามบ่
สิบ มื้อนี้จะค่ำเนาะมื้อนี้
เจ็ด
เจ็ดบ่มื้ออื่นแปดแปดวันจันทร์เก้าวันคานโอ้วันคานก็ห่อข้าวต้ม
เจ็ดบ่ พอเด้อสิมาถ่ายเอาให้พี่น้องเบิ่ง
มือชิบคำบ่ว่านะ
จากแล้วเฮ้ยถ้าเบิ่งเพิ่นเอากลางอันห่อกระต้มกระตากไปแม่นด้วยแหละ
คันเห็น เพิ่นห่อเพิ่นหาตองกล้วยเลยซะ
หาแล้ว
อ่า
เบิ่งเฮ็ดก่อนอยู่ดอก
มื้อมื้อนั้นข้อยว่าสิไปหาถ่ายเจ้าอยู่อยู่งานฟ้อนวายอยากให้ เอฟ ซี เห็นโลดว่ากำลังสิไปโลดเห็นฟ้าเหลื่อมฝนมาไปบ่แหละ
มื้อนั้นสาหร่ายเก่งได้นอนอยู่เฮือนก็ได้คลิปเจ้า
บ่ได้ไป บ่ได้ไป
สุดยอดบ่
ก่อยผู้ไปบ่ได้สำเรา
ตาทิพย์
เก่งคืออย่างนี้นอนอยู่เฮือนก็ได้คลิป
ได้บ่จ๊ะ
โอ้ว่าของเราอยากเห็นเจ้าฟ้อนเนาะ
ตั้งอันชอกหาได้ติ
ชอกหาแล้วอะอาดว่าเห็นทางบ่าวคำสอนเจ้าก็คักขนาดที่ฮ้อนเดียวปาดโธ่บ่ขี่บ่ตดเพิ่นม่วนขนาด
เออ ไปเห็นแล้วสิพ่นอยู่บ่มือบุญเฮือนไก่นี่
บ่
คันว่าพ่นนี่สิมา
แม่นถามก่อนได้ดิคันว่าฟ้อนน่ะ
เออ เอาอย่าให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
คันว่าฟ้อนน่ะสิมาเบิ่งคันบ่ฟ้อนบ่มาแล้วมันไกลพู้นอยู่ไสเกาะบ่นั้นบ่พู้นบ่
อืม
โอ้ยฉันไม่ใช่ว่าไกลนะเฮือนใกล้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นนี่
บ่ได้น่ะ ข้ามหลังคานี่ไปบ่
อืม
แฮงแม่นใจน้องมะนาวฉันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม แจ้งแน่เนาะ
อืม
แจ้งได้เพื่อนเพิ่นบ่
คือข่าวดีแท้นี่เหรอ
อืมเอา
คันว่าเรานอนตอนแรกน่ะ นอนแม่นตอนแรกๆก็ม่วนนอนไปนอนมาน่ะ
สิไปนั่งบางคนผ่อนอยู่
นั่งว่าซังเจ้าของฟ้อนเองโลดสิเป็นหยัง
อืม ผมไปจ้างตู้ทำจ้าง
บ่บ่เหลือ
เราถาเงินใหม่เนาะ
นี่เพิ่นสิเอา เพิ่นสิเอาตู้ว่าเผยจักมันใกล้
เออ
จ้างบ่จ้างก็พอได้อยู่นะสำฟ้อนเยะๆยะๆนี่ บ่ได้เฮือนน้องสาก็ใกล้กันเนาะมาสู่ในดองเพิ่นนี่ มาสู่ในดองเต้านี่
พ่นวันนั้นคันมีผู้ชายมาพ่น น้ำก็ก็สิพ่นน้ำเพิ่นอยู่บ่
เนี่ย ผ่อนเนาะไปเก็บผ่อน
อืมไผก็อยากม่วนเนาะ
อ๋ออย่าว่าอย่าว่าเขตขัดไก่ไทยทางอื่นมาเห็นผู้ชายพ่นแต่ว่าเขาเขาไปพ่นน้ำ
เพิ่นก็อยากม่วนคือกันกับเรานี่แหละเนาะ เพิ่นก็ฟ้อนแต่เพิ่นแต่ว่าไปยืนเรียงกันซื่อๆเนาะท่านหญิงท่านชาย
<laughs>
เพิ่นยังบอกอยู่เด้รำวงสามัคคี บ่ให้ตีกันฮ้ายกันก็เอานำกันแหละ เพิ่นก็บ่ได้บอกว่ารำวงแตกแยกเนาะรำวงสามัคคีซั้นเนาะ
จะผัวไผเมียไผได้สิ
แม่นให้สามัคคีกันเด้มันจั่งม่วน โอ้หมาตัวนี้จังดื้อขนาดเนาะ ยังทันได้อาบน้ำบ่มื้อนี้
อาบเลย
อาบแล้ว
อืม
ยังสิอาบอีกบ่ตอนแลง
ไปคำห่อนก็อาบอีก
คือร้อนอยู่มื้อนี้ แต่ว่าตอนแลงอาจบางเทื่อจะจักว่าฝนสิตกจักเนาะ
อืมคือห่อน
อืม
ไปช่อนเดือนหาเลยเนาะมันก็ฮ้อนแหละ
อืม
เดือนหาที่สิกลัวนี้นางอยู่ที่ก็พอดินตายไปจะดอก
ร้อนก็อดเอาบ้านเมืองเราเป็นนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะน้องมะนาว
อืม
ไปช่อนเดือนหกอะเดือนหกก็ได้เนาะ
เดือนหกก็มีแต่ไปหาตีแมงตักแตนแหน่เนาะมันสุ่ม
อืม
เคยจับอยู่แมงตักแตนน่ะ
เฮ้ย
อืม หาไล่ตีเอาเนาะ ยังมีอยู่บ่ซุมื้อนี้ก็
มีเหรอ
เออคันไผขี้คร้านอยู่เรือนน่ะบ่เห็นเนาะแต่จริงมันก็มีคือเก่า
อืม
อืม คือบ่มัดขึ้นสูงๆผมคือสิงามคือกันเจ้ามัดสูง
มันจูนะ
อืมมัดคือแม่จีน่ามัดเป็นหยังผมผมยาวกว่าผมเอื้อยอีกนี่
มันมัดบ่ได้ มัน
เช้าได้เป็นรังเค
ฮะ
เช้าได้ว่าเป็นรังเค
ยังคือคือเก่า
อืมเอาเบิดในสารแม่จีน่าให้นะ
เก่าหัวตะเลงน่ะ ยังอยู่
ตัวบ่ใช่เนาะ
บ่ได้ใช้บ่ซะ
ใช่อยู่
อ่าว่าหันคือว่าใช่ของแม่จีน่าเอาให้สองสามเทื่อใครแน่ว่าซะ
ยังคันคือเก่าเลย
คันนั่นรังแคคันคือหยัง
โอเคค่ะ
แต่ก็ลองสะเบิ่งดูมื้อ
อันคือเพื่อนสมบังบ่
แม่น
เจ้าบ่ได้ไปบ่
คือเพื่อนน่ะพอยู่แต่หึงแล้ว
จักนำเพิ่นแหล้วเอื้อยก็บ่จัก
เพื่อนเพิ่นใหม่เนาะแต่เก่าก็เพิ่นบ่ได้ทาสีเพิ่นบ่ได้ปูกระเบื้องเนาะ
อืม
นี่เพิ่นก็
มาชูงกัน
เจ้าได้ไปอยู่บ่เลย
หืม
เพิ่นเฮ็ดงานก็เพิ่นก็ขึ้นแหละ
เจ้าก็ฮู้ว่าเฮือนสมหวังมื้อนี้
วางนะ
เจ้าก็ฮู้ว่าขึ้นเฮือนเพิ่นมื้อนี้
อ้าวไปดิเพิ่นได้ใบเห็นอยู่
เออ ยังบ่เลิกบ่น่ะ
ยัง
เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
ก็นั่งกินเหล้ากินเบียร์
เออคนหลายบ่
ได้อยู่
อืม
เดี๋ยวเจ้า เอฟ ซี มาแต่ฝั่งไทยคุณรู้จัก
แม่นเจ้าว่า เอฟ ซี เพิ่นมาจาก เอฟ ซี เพิ่นหลายคือหยังนี่ เพิ่นได้เฮือนใหม่ก็ขึ้นเฮือนน่ะเนาะ
ตกนะ ตกที่เสือนะ
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ที่
ที่โฆษณาอั่นเพลียอั่นบ่
เพิ่นโพสแม่นโฆษณามาเห็นตัวจริงแล้วบัดนี้เนาะว่าอันตกใส่บาใส่หยังนี่ฮะก็เห็น
อือฮึ
ครั้งแรกเลยสว่างก็ได้
ถ้าว่าเสื้อสีดำนี่เห็นคัก
อืมนี่ตกที่เสือ
อืม
มัดผมสูงๆคือแม่จีน่ามันจังคักมันจังเย็นจังงาม มัดมัดบ่เป็นบ่คะมัดสูง
เป็นอยู่มันหนักสั่นโพด
บ้าผมเอ้ยเองสั่นนี่ มัดตัวลุ่มมันหลุดคันมัด ผมเอ้ยก็มีรังแคคือกันเวลาสระใหม่ จักสิใส่อิหยังเมื่อยใส่เลย ใส่หยังก็เกิดรังแคบ่เกิดรังแคอย่างเดียวแถมยังหล่นอีก
เจ้าเฒ่าสิเหรอ
จนปัญญา อ้าหมาเพิ่นก็ดุขนาดคันหมามานได้นี่คันพาไปหน้าจักว่ามานกบจักแบบนี้
เพื่อนเขาได้ขายแต่งูน้องเอามานาวละ
บักโม
ผู้เพื่อนทอนมา
นี่บ่
เพื่อนไผนะ
มี
อืม ไปได้บ่กัน
ได้
แพงบ่
มืดเลยจ้ะ
จากโปปูนอยู่ตอนมาอะไร
โอ้ยหมักซาวพันหมักสามสิบสี่สิบพุ่นแห
วันมา
แต่มันแพง
ล้วเนาะ มันเริ่มเบิดเด้
เดี๋ยวสิไปเวทเบิ่งก่อนถ้ามันแพงก็บ่ซื้อ
หมาซ้ำหัวฉันหยังก็มี
อืม
หมักซาวสามสิบพุ่นจักสำหัวเจ้านี่
บ่
เอ้ามันเบิดเด้
เบิดก็บ่ฮอดว่าซั่นสักทีนะ
ปีหน้าปลูกเด้อปีหน้าเด้อ
อืม
เมื่อยจักสิปลูกอีใด
เมื่อย
ปลูกแล้วก็คั่วอยู่ได้จั่งได้กินหมู่นะ
อ้าวกลัวได้เห็นบ่ สิไปซื้อซอยดอก
อุดหนุนดิ
อืมใกล้ห้วยอยู่
ใกล้อยู่
เหมาะเจาะครับเป็นหยัง
ปาดน้ำไว้เนาะจั่งบวช คันเราปาดน้ำไว้นี่กุ้มบ่สมมุติว่าอยากปลูกหมากโมนี่กุ้มบ่น้ำ
ปลูก
อืม เจ้าว่าอยู่เรือนกับอยู่นาได้ม่วน
อยู่เรือนก็ม่วนอยู่นาก็ม่วนอยู่
เพราะว่าบรรยากาศก็ส่ำกันเนาะอยู่นาก็เงียบอยู่เรือนก็เงียบ แต่ว่าสำหรับเอื้อยว่าอยู่นาแหละคักมันแบบว่าเราเดียวไปไสก็มันโล่งแบบ อันอยู่เรือนบัดเดียวไปไสก็มีแต่แจรั้วพู้น
อืม
งอบแงบมีแต่รั้วอันนี้ก็
มื้อไปหน้าบ่สิไปดินน้ำอยู่หน้ามื้ออื่นไปเบิ่งหลานชาย
พู้ นี่ก็ ป๊า ดมีแต่ขี้งัวก็หลายขนาด
อืม
เจ้าของเพิ่นบ่เอาบ่เนาะพู้
เอานะ
ของไผอันนี้
ตรงเงินทำไมทำไมนะ
เออเรือนอยู่พู้นบ่ขี้งัวอยู่พี้
อืม
เออ
นี่ก็ได้ไปชื่อใช่เนาะ
โอ้ยร้านจีนหั่นเด้
ช่างว่าแต่
ใช่บ่ มื้อเช้าไปชื่อเอา
อืมแม่นอยู่ร้านจีนเจ้าอยากตัดเล็บ
อ่า
อืมเล็บพุงเลย
โอ้ยเล็บโค้งนี่ได้นี่
เอาตัดเล็บแต่เก่าเลยซะ
บ่ได้มีแต่เล็บ
ไอ้โตนั่นแล้ววันบุมีก็
เอาบ่ว่า
มีแต่ผ้าปาดเอา
อืม
เอาผ้าปาดเอาปาดโธ่ ปาดปาดเล็บแล้วก็ไปปาดหมากโม่บัดนี้
อืม
คักแล้วบัดนี้
ด่างก่อนนะ
อืม อ้าวน้องแอมไปใช้ซะคือสมออยู่
ไปดีได้ก่อน
อืม ไปดินนายอ่อนเนาะยีดอยอ่อนไปไทยไปแต่พ่อเพิ่นเนาะ
พ่อเป็นประเทศนาบ่ปิน
สิมาอยู่หรอวะ
มันสินั่นบ่ใช่ขึ้นอยู่บ่หากไปมาเฮ็ดนา
มีหน้าไปสร้างฝันนะเพิ่นก็เนาะ
น้องเต้าก็คิดจะไปอยู่บ่ทำงานอยู่ไทย
ไปอยู่
อืมงานยังอยากเฮ็ด
งานงานบ้าน
งานบ้าน
งานถูเพื่อนถูชาติงานบ้าน
อ่า
<laughs>
อ่าแบบสืบของอาหารนี่บ่อยากเฮ็ดบ่
ขายเสื้อผ้าได้บ่มักบ่
มักอยู่
เอื้อยนี่มักงานขายเสื้อผ้าตัวใดงามก็ซื้อเอา
มันทำบ่ได้ขาย
อืม
ตัวใดงามเราก็ใส่เป็นนางแบบเองใส่แล้วก็ให้ลูกค้าบัดนี้
เมื่อยใจแล้วก็โพดแกออกถอดออกขาย
<laughs> แม่น
โอ้โหนี่สีดำเข้มอยู่เหรอ
คือเก่า
กำเข้มบ่
ดำเข้ม
ดำคันว่ารังแคถึงปะโธ่ขาวกระโตนอยู่เด้นี่
บึ้งเนาะ
สีก้นบึ้งวะ
คือบึ้ง
เพราะว่าเอื้อยเคยขายเสื้อผ้านุ่งเบิดทุกตัวตัวใดงามนุ่งนุ่งแล้วก็ มันมีสีนั่นสีนี้นุ่งแล้วก็แกะไว้ให้ลูกค้า
ลงไปลงมาเฒ่าแก่หายหัวใช่บ่
บ่เพิ่นบ่ได้ให้นุ่งตัวใดก็นุ่งเลยเพิ่นว่า เราเป็นนางแบบจำเป็นเด้
เอ อ
ใส่โชว์ให้ลูกค้าเบิ่งซื่อๆดอก
เออ
การขายบ่ออกก็เป็นเพราะเราเองนั่นแหละ <laughs> งานบ้านก็ดีคือกันเนาะเพราะว่างานบ้านนี่ก็ มันสงบมันปลอดภัย อยู่ในบ้านมีข้าวมีน้ำกินเนาะค่ำมาแล้วก็นอนมีโทรศัพท์ลิ้นก็คักเฮ็ดหน้าที่เราแล้วก็นอนตื่นเช้ามาก็เฮ็ดหน้าที่เดิม คันมีเจ้านายใจดีแหน่เป็นกับข้าวเพิ่นก็ซื้อให้บ่ซื้อให้เพิ่นก็เอาเงินให้ซื้อกินเอง เดือนละหมื่นก็พอไปอยู่เนาะงานบ้านก็หมื่นปลายหมื่นสองหมื่นสามเนาะ
วางไปเบี้ยงหันงานนักอ่ะนะ
เพราะว่าเดือนหมื่นห้านะแม่นดีบ่
อืม
บ่
พันห้าบ่
จะบอกชื่อ
บ่ชื่อ
เอ้า
เอ้า
เดือนเท่าไหร่
ไอ้หมื่นห้านะ
พันห้าบ่คือหมื่นห้า
ยังไม่ถามเพิ่นว่าเดือนเท่าไหร่
ยังบ่ทันได้มาก่อน
เออ
มาก่อนเมื่อย ตกเสียมันบ้านพักเพิ่นนะ
อืม ใส่ก็ใส่กระดอกกระ
หมดมือหมดเว้น
ตกมันตกผาตกแพ
ดอเนาะ ได้ให้เงินเท่าไหร่บัดนี้
โอ้ยเผยสิเดียวเป็นไง สองชั้นสามชั้นตากเปื้ออยู่
หมดมือหมดเว้นได้เนาะ
โอ้มันก็สุดยอดได้หอพักเนาะ คนงานเพิ่นหลายบ่แหละ
หลายคนไปพักเช่าหั่นน่ะ
คนงานเด้
คนงานให้คนงานบ่มีคนงานน่ะ
เดี๋ยวก็จังเจ้าได้งานหนักแล้วซะเนาะ
มีแต่เจ้าผู้เดียวนะ
อืม มีอยู่อีนึงมันนอนตื่นช่วย
เอ้า
แล้วมันว่ะ
แล้วเมื่อยก็
กลางคืนมันบ่ได้นอนมันขายน้ำกระท่อมกระแท่ม
เออมันหารายได้เสริมแล้วเงินหน่อย
อืมบัดแจ้งมาบัด
บ่ตีแล้วเนาะ
แจ้งมาบัดไว้นอนบัดนี้
เจ้าคือบ่ขายเป็นหมู่เราซะ
บัดแจ้งบัดนอนบัดนี้ถึงคืนมันไว้นอน
เอาน้องมะนาวคือบ่ขายนำเราซะกระท่อมกระแท่มกะ
นะ มันขาย เขามานั่งกินน่ะเซลเซล
เงินเดือน เงินเดือนเพิ่นน้อยเนาะเพิ่นก็หารายได้เสริมเด้
ตกมันเถื่อก็เดือดเขาอะ
เอ้า
เอาหมูยัง
สูงเสือกก็มีเลือดบัดนี้
มันผ่าเพเขานะ
สร้างมาแท้
เออ ตีกันอยู่หั่นบ่เนาะ
<laughs> เนาะบนนอนน้องเทพบนนอนชื่อปตีไปขากัน
เพิ่นบ่ได้กวดบ่ซะเวลามาโรงแรมห้ามเอาอาวุธเข้า
มันก็ ติดไปที่เลย
ฮะ
อืมแบบนี้ข้อยก็บ่ไหวเด้ข้อยคันให้ไปซักเสื้อผ้าแบบนี้ เอ้อหมาน้อยเพิ่นก็เป็นตาแพงแท้
พูดพูดแค่
<laughs> หมาน้อยหมาน้อยขี้ดื้อคันว่าไปนาก็สะแต่ผักหมาน้อยตัวนี้
อืม
อื
กุนกุนกุนอยู่จ้ะ
ม บัดนี้คันว่าไปนาแล้วจับขึ้นไว้เทิงเถียงเด้อบ่ให้มันลงสระนั่นผัก เออน้องมะนาวบันไดเจ้าเปลี่ยนนะบ่
ยัง
มีสี่ขั้นแน่เนาะ ปกติบันไดนี่เขาให้เฮ็ดห้าให้คีกเด้ บันไดคู่น่ะมันสิบ่มักอยู่ดีมีแฮง เอฟ ซี ก็ยังท้วงอ้าวทำไมบันได
นี่ใช่ครูก่อนนี่
นัดเบิ่งมีจักจักขัดคันว่าบันไดนี่ต้องเอาคีกตลอดบ่ให้เอาคู่อยู่ไสก็ตามเห็นบ่บางคนนี่มันพอดีแล้วเพิ่นสิเอาน้อยๆดอกแถมให้มันเป็นเจ็ดเป็นแปดบ่ให้บ่ให้บ่ให้มันคู่นะบางคนนี่เพิ่นสิเอาขันน้อยๆใส่เพราะแบบว่านับว่าขันนี่เฮาสิบ่เหยียบก็ตามแต่นับขัน คันสมมุติว่ามันพอดีแบบมันได้ทรงแล้วหั้นนะแต่ว่า มันคู่นี่เพิ่นก็สิหาเอาขันน้อยๆมาใส่
จักกะสิหยาบจักมัดใช่แล้วแล้ว
อืมไปใส่เด้อขันขันสุดท้ายขันลุ่มสุดมันน่ะบ่ง่อยก็อย่า
ครูอะไรเก่าที่ไปเฉยก็
เอาไม้จังไผเฮ็ดไม้ยังคือไม้หลายอยู่งามก็งามอันนั้นมันเริ่มหักแล้วเด้
มัดใส่คอ
ลืมบอก เอฟ ซี ว่าบันไดคู่ว่าซั่น ก็ไปแต่โดนเขาบ่ได้สังเกตเบิ่ง
ครูอะไรเก่า
อ๋อ
เจ็ดค่ะ
เอาไปหน้าจังว่าได้จังเนาะแต่ว่าตัดออกมันยาวโพด ตัดออกไก่นึ่งๆเอาเนาะ
บ่ได้ มันขึ้นเพแล้ว
บ่ได้บ่ อ๋อ มีแต่ไว้ขังหัวเนาะขังบนซ่านน่ะยันงัวเข้ามา เอาไปขังไว้ เอ้ยก็สิเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อหาอาบน้ำอาบในซะบัดนี้
อืม อืม
มันแล้วอาบได้บ่บ่
มื้ออื่นสิ
อาบแล้ว
อ่านอาบไว้คือยังนี่
มื้ออื่นสิไปดินอยู่นานำเด้อ ว่าพากันเอาน้ำเมมีตู้เบอมีตู้เวยยังบ่ทันปลูกบ่
สิให้ไปเล่นน้ำมีบ่ล่ะถามก่อนถามเพิ่นก่อนเนาะ
ถูกแล้ว อย่าไปก็ไปอย่าไปแล้วยะ
<laughs> คือว่าแนวนั้นชาวว่า
เออ เออ ถ้าเบิ่งซะคันข่อยบ่อยากไปไข่ข่อยไก่สิย้ายซะ
อืม
<laughs> อยากไปบ่อยากไปก็อย่าติ
อืม อืม แต่ว่าเจ้าเมื่อยนั่งดินน้ำว่าซะ
เมื่อยแล้ว
ไปสายสว่าง
เมื่อก่อนเด้อน้องมะนาว
อืมสบายดี
สบายด
สบายดีี โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายก็จะได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อแต่ว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี